สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสารภาพตามตรงนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์เมื่อวานนี้นั้นส่งผลให้ผมนั้นคลากระซังอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าคลิปติดเหลืองนะครับท่านผู้ชมไร้ซึ่งโฆษณาไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเนี่ย3คลิปรวดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยที่ชู3นิ้วแบบนี้นะเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอุดมการณ์หรือเปล่านั้นก็อาจจะใช่นะแล้วก็โดนไป3คลิปรวดแล้วนะครับท่านผู้ชมติดเหลืองอย่างไม่หยุดยั้งโฆษณาไม่เข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอีกครั้งโดยสถานการณ์วันนี้ก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับท่านผู้ชม ผมก็อยากจะทายเหลือเกินว่าท่านทั้งหลายนั้นอาจจะไปออกเดทกับคู่รักจนหลงลืมที่จะมาดูช่องข่าวช่องเล็กๆช่องนี้หรือไม่นั้นก็อย่าเพิ่งลืมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พวกพี่ๆทั้งหลายด้วยนั่นเนี่ยแล้วถามน้องนัทไม่ไปไหนกับแฟนบ้างเหรอบอกไม่มีแฟนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นตัวผมกำลังฮอตฮิตอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านเนื่องจากว่าสาวๆเขาแย่งกันอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้าแย่งเอาก็จะดีแต่นี้เขาแย่งกันไม่เอาก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวข้ามผ่านไปก่อนวาเลนไทน์สำหรับผมก็แค่วันวันหนึ่งนั่นเนี่ยแต่อันนี้เว้ยเฮ้ยประยุทธ์ครับท่านห่วงคู่รักวัยรุ่นแน่วาเลนไทน์บอกรักผ่านออนไลน์เผยอยากเห็นคนไทยรักสามัคคีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำการชู2นิ้วแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็ยัดไปในรูจมูกมันได้ไหมนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะโชว์ภาพไปก็เดี๋ยวว่ากลัวท่านทั้งหลายนั้นอยู่กับแฟนกำลังจะ เข้าได้เข้าเข็มนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าประยุทธ์แล้วเดี๋ยวจะหมดอารมณ์ไปตามๆกันนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่อารมณ์ที่หมดนั้นฟังอยู่อย่ายิ้มนะเว้ยเฮ้ยสลิมลอดช่องดักฟังนั้นโดยหมดอารมณ์ในที่นี้เหมือนกับว่าหมดอารมณ์ในเชิงที่นั้นนะครับท่านผู้ชมทำไมประยุทธ์มาพูดแบบนี้ดีจริง ๆ หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเมนหลักเมนรองนั้นเรื่องของนายถวิลเปลี่ยนสีไม่ใช่แต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับท่านผู้ชมจากสีสลิมลอดช่องแล้วก็มาเข้าพรรคประชาธิปไตยนะเนี่ยถวิลไพศาลเลยกูไปสนภัยอยู่นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมหลังจากทำข่าวไปเมื่อวานก็คลิปติดเหลืองนะครับสร้างความซวยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยก็ได้เกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลาอ่านกันมาชั่วนาตาปีเบอร์เคยบอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีกปปสเลยนะให้สัมภาษณ์กับสื่อมติชนนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่มติฉันคนนี้ไม่เคยร่วมม็อบกปปส 10,000%สุดท้ายโดนขุดไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆทำอย่างไรดีนี่แน่รู้แน่นะครับท่านผู้ชมโดยวาเลนไทน์ประยุทธ์บอกให้คนรักฝากอะไรวะว่าวาเลนไทน์ประยุทธ์บอกรักคนไทยฝากถึงนักการเมืองขอให้ประเทศรักด้วยขอให้รักประเทศด้วยนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ถามใครจะไปรักมึงไหวไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ก็บอกให้รักคนไทยอะไรวะเนี่ยรักกันฝากถึงนักการเมืองขอให้รักประเทศด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กๆนะเนี่ยพ่อผมสั่งสอนมาว่าถ้าเกิดเรารักประเทศอะไรนั้นเราห้ามยึดอำนาจอะไรนะเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการตัดสิทธิ์เสียงของประชาชนทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับการปล้นอำนาจไปก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวครับท่านแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดประยุทธ์หลงเข้ามาฟังข่าวนี้นั้นอาจจะ คารากระซังหรือว่าจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยดอกไม้ที่ประยุทธ์นี้ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นดอกไม้จากการจัดตั้งจัดฉากหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดเทียบกับอดีตผู้นำของเขานะครับท่านผู้ชมผู้นำของประยุทธ์จันทร์โอชานี้นะเนี่ยอดีตผู้บังคับบัญชาเก่าแล้วก็โดนยึดอำนาจไปด้วยปลายกระบอกปืนของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรคิดถึงสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็หยอดหวานรักประชาชนไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการได้รับดอกไม้จากประชาชนทั้งหลายที่ไม่ได้มีการเกณฑ์มานะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นประยุทธ์นั้นต้องเกณฑ์มาหรือไม่นั้นถามกันบ่อยผมก็บอกว่าเกณฑ์ไม่มีหรือมีไม่รู้อ่ะนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นประยุทธ์นี้การที่จะได้รับความรักความอะไร อย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวนั้นมันก็อาจจะไม่มีนะครับหรือว่าจะมีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ปล่อยให้สลิมรักกันไปตามๆกันนะครับท่านผู้ชมข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยอ๋อแล้วก็กรมสาธารณทุกข์ไม่ใช่อะไรสำนักงานอนามัยอะไรสักอย่างนะเนี่ยบอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ให้ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือว่าให้ใช้มืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เอามือเกาหัวกระบาลครับว่ามันเกี่ยวอะไรแล้วก็บอกว่าวาเลนไทน์นี้ก่อนใจนั้นอะไรกันนะเนี่ยให้ล้างไม้ล้างมือนะครับท่านผู้ชมมันก็อยู่ใน common sense อยู่แล้วเอาละเว้ยดันลืมครับท่านว่าจะพูดช้าลงหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ลืมไปเลยเว้ยว่าจะฝึกให้พูดช้าลงนะครับท่านผู้ชมส่วนใครกำลังคิดถึงธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็นายกรณ์ จาติกวณิชตอนนี้ก็ออกมามั่นโหนกอย่างสุดล้นแล้วครับท่านสำหรับพรรคกล้าของนายกรนั้นโดยประกาศพร้อมจะชิงนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับท่านผู้ชมขณะที่ธรรมนัสแซะอีกเว้ย โดยธรรมนัสแซะนะครับท่านผู้ชมผู้นำไทยขาดวิสัยทัศน์ไม่มีความพร้อมทำประเทศฟื้นตัวช้านะเนี่ยแล้วก็มีภาพประยุทธ์ทำหน้าอยู่ ไม่ได้มันทำหน้าแบบนี้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชม หน้าของผมมันจะดีไหมหรือจะไม่ดีนั่นก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องจับตามองครับท่านเพราะว่าตอนนี้ธรรมนัสพรหมเผ่านั้นได้ไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยประเทศบ้านเขาเจริญอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประเทศไทยเรานี้ไม่มีความพร้อมทำประเทศฟื้นตัวช้าว่าเหตุเพราะว่าผู้นำไทยขาดวิสัยทัศน์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านเพราะว่าขาดวิสัยทัศน์จริงไหมเนี่ยทำไมต้องมาต่อว่าประยุทธ์ของผมนะมันดีจริงเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปในขณะที่ใครบางคนนั้นแล้วก็หลายๆคนนั้นได้ออกมาสวดส่งไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถามเมื่อไหร่มันจะลาออกไปได้สักทีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปพอเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนายประภัสโพธสุทนชี้ถ้ายุบสภาชาวบ้านจะลำบากอีก1 ปีแล้วก็เชื่อของแพงแค่ตามกระแสนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากนายประภัสครับท่านหิวแสงกระหายแฟดไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหรือว่ามันจะต้องเกาะประยุทธ์ไปเรื่อยๆนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าชี้ยุบสภาชาวบ้านจะลำบากอีก1 ปีแต่ถ้าเกิดประยุทธ์อยู่ต่ออีกสักแม้นาทีนั้นก็อาจจะปรากฏการเรือหายได้นะครับท่านผู้ชมเป็นนักกู้ให้ตู่3 ล้านล้านก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมรวมทั้ง พรรคประชาธิปัตย์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยตอนนี้ก็ออกมาหนุนประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยถ้าผมคงจะต้องอับอะไรสักอย่างหนึ่งขายจุดๆอีกสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะหัวหน้าพรรคคนก่อนนั้นฟังช้าๆนะครับชัดๆนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วไม่สนับสนุนประยุทธ์อะไรนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็โดนตะเพิดออกไปหรือว่าลาออกหรือว่าจะเป็นเกมการเมืองนั้นก็ไม่อาจแน่ใจสำหรับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือยังไงดีเว้ยเฮ้ยตอนนี้ส่วนคำว่าอีแหลงผือนี้ก็ไม่ก็แปลว่าภาษาใต้นะครับท่านผู้ชมแหลงนี่ก็คือว่าแถลงไม่รู้แถลงผือนี้ก็คือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้รู้แล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อกี้นั้นไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแต่ไม่ใช่หรือว่าใช่วะช่างมันไปก่อนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าจะพูดอะไรโดยหากใครที่กำลังคิดถึงพรรคกรวงไม่ใช่พรรคกล้านะครับท่านผู้ชมครบรอบ2 ปีแล้วก็โวลั่นครับท่านคุยโตเหลือเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจเลือกตั้งครั้งหน้าพร้อมชิงนายกแต่ว่าใครจะเลือกไปไม่ใช่โอ้ยพร้อมชิงนายกแล้วก็เชื่อมาถูกทางแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดมาผิดทางนั้นมันก็เกิด Google Map ซะนายก่อนหรือจะไม่เปิดนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมโดยผมคิดถึงนายกรณ์ จาติกวณิชอย่างสุดล้นนะเนี่ยอยากจะได้ไอเดียไข่ไก่ชั่งกิโลอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยมีสมอง 87,000 เซลล์นี่อาจจะคิดได้หรือว่าคิดไม่ได้นะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะไข่ไก่ชั่งกิโลนั้นใช้ได้ประมาณไม่กี่วันนะเนี่ยผมก็เดินทางไปตลาดแม่บอกให้ไปซื้อไข่สัก2.5 ขีด แม่ค้าก็สวนมานะครับท่านผู้ชมมึงกลับไปสักไปประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจหลังจากนั้น3 วันก็เปลี่ยนไปขายแบบปกติคือขายเป็นลูกนะครับท่านผู้ชมผมไม่รู้จะทำอย่างไรดีเลยเว้ยกับพรรคประชาธิปัตย์นี้อันนี้ก็บอกว่าชี้พรรคมาถูกทางแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมชิงนายกรัฐมนตรีเตรียมเลือกตั้งครั้งหน้าเชื่อว่าจะมาเร็วกว่าที่คิดวัวคะแนนเสียงเลือกตั้งซ่อมชี้พรรคมาถูกทางแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยตอนนี้พรรคของธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวสังคมไทยตอนนี้ที่ได้ออกบอกมาว่าพรรคไทยอะไรแล้ววะ เศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นพรรคสร้างอะไรสักอย่างอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าขออภัยไว้เฮ้ยจำชื่อไม่ได้กระทันหันนะเนี่ยพรรคสร้างอะไรก็ไม่อาจแน่ใจนะแต่ว่าไม่ใช่สร้างทาสไอ้ไม่ใช่อันนั้นรวมท่าสร้างไทยไอ้รวมโบยพรรคของไอ้โบ้มันชื่ออะไรก็จำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอะไรทาสเนี่ยไม่มีนะพูดไว้ให้ฟังเฉยๆว่าไม่มีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนอันนี้มาขอที่เรื่องยิ่งลักษณ์อีกสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมหลังจากถูกยึดอำนาจไปนั้นบอกว่ารักคือการเสียสละยิ่งลักษณ์โพสต์วันวาเลนไทน์คิดถึงตอนเป็นนายกต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีใจความบางช่วงบางตอนบอกว่าตอนที่ไปรับดอกไม้อะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะโดนขวากหนามอะไรไปบ้างนั้นมันก็ถือว่าเป็นความสุขที่ได้รับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีเขียนบอกต่อนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมพูดเองแล้วถ้าเกิดเป็นประยุทธ์ อาจจะต้องมีการจัดตั้งในการไปให้ดอกไม้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมเจอพลเอกประยุทธ์ของผมในวันวาเลนไทน์นี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะดอกไม้ที่จะเอามามอบให้นะแต่ดันอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมฝากแม่เก็บไว้ก่อนแม่ก็ไปฝากลุงอีกคนนึงครับท่านไม่ผัวป้าข้างบ้านนี้ดอกไม้ที่ว่านั่นก็คือดอกไม้จันทร์นะครับท่านผู้ชมเพราะนะประยุทธ์นามสกุลจันโอชาพอดีเลยผมก็ เตรียมดอกไม้จันทร์ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ดอกมันจะไปถึงหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเมื่อวานซืนนั้นประยุทธ์บอกเฮ้ยหนูช่วยหน่อยนะก็คืออนุทินช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อนุทินโชว์พาวเว้ยเฮ้ยควักโพยสส260 เสียงหนุนประยุทธ์ให้อยู่ครบเทอมนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแบบนี้ในขณะที่ประยุทธ์นั้นก็ยังคงเหลือหลานะครับจำไม่ได้ว่าพูดไปว่าหนูช่วยหน่อยนะตอนไหนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่า มันจะ มันไม่รู้จะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เรามองให้ลึกไปนั้นโอ้ยกูอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาย้ายจากทางซ้ายย้ายมาทางขวาได้อย่างไรวะเนี่ยเก้าอี้มันเลื่อนนะครับท่านผู้ชมลืมไปว่ามันมีล้อแต่ไม่ได้ล้อเลียนใครนะบอกว่าล้อเก้าอี้ส่วนไอ้วีมึงฟังข่าวต่อไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมคุณลูกลากเก้าอี้พ่อคนดีแย่งไมค์วันนี้ไม่มีก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมโดยนักข่าวสายทำเนียบหลายๆคนนะเนี่ยแต่ก็ฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ยืนยันแต่ถ้าเกิดยืนแล้วนั้นมันก็ต้องยันแน่นอนนะแต่ตอนนี้ไม่มีให้ยันอะไรนะก็ปรากฏการณ์อนุทินควักโพยโชว์แต่ไอ้โพยที่ว่านี้ไม่ใช่โพยอย่างที่ท่านคิดนะอะไรโต๊ดโต๊ดแต่ไม่มีนั่นไม่มีควักโพยโชว์ประยุทธ์ไว้เฮ้ยโพยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เดี๋ยวอ่านเป็นโคยแล้วเป็นเรื่อง โชว์ประยุทธ์รวมเสียงหนุนอยู่ให้ครบเทอมให้ได้มั่นใจได้ไม่ต่ำกว่า250เสียงแน่โดยไม่รวมพรรคเศรษฐกิจไทยของคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมที่ย้ายออกไปนั้นก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นอะไรว่าแบบอนุทินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์ถามเนี่ย ผมเหลือเส้นทางอีกไม่กี่เส้นทางแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นอนุทินแล้วผมบอกว่ามึงไปซะไปแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นได้นะครับผมก็เลยจะต้องเฮ้ยประยุทธ์ไม่ต้องห่วงนะพลเอกประยุทธ์ของผมเนี่ยพรรคเราเนี่ย260 เสียงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะด้านจะทนไปอยู่อีกถึงไหนไม่ได้มีเขียนในข่าวนะครับแต่ว่า 1 2 3 4 5 ตอนนี้นั้นติดหูติดหางอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางการจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมกลุ่ม 16 สสแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะไม่ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ หมายรวมไปถึงนายมงคลกิจสุขสินธรานนท์สสเต้นะครับแล้วก็นายพิเชษสถิตรัฐวานไม่ใช่ทวานชวานเอ้ยอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เหลือจะไม่ถึง16สสแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามงคลกิจก็ยังคงใช้คำว่า16สสอยู่เพราะว่าเมื่อสมัยอดีตชาตินะครับท่านผู้ชมนานมากหรือจะยังไม่นานมากนั้นไม่แน่ใจโดยรัฐบาลสมัยนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมที่ประสบปัญหาของนายสุเทพเทือกสุบรรณไปลุกอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเว้ยเฮ้ย มีคดีเรื่องการอะไรสักอย่างนี้ที่ถูกกล่าวหาสปก 4-01 นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหลายรวมถึงสสนั้นบอกให้ปลดไอ้เทือกไปซะ สุดท้ายชวนหลีกภัยไม่ปลดนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ยุบสภาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านก็เป็นไอ้เทือกเครื่องสุดท้ายไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมส่วนสถานการณ์เมื่อวานซืนนี้มีเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยท่านทั้งหลายยังจำได้อีกหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม เค100 ล้านเอาอีกแล้วเค100 ล้านครั้งเทงูกลางถนนเซ็นทรัลเวิลด์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าออกมาเมื่อน่าจะสักพักแล้วแต่อันนี้ตำรวจแจ้งเค100 ล้านอะไรวะ4ข้อหาหลังปล่อยงูกลางถนนนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ไม่ทราบว่าแปลกประหลาดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจในห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีคนไป ตะโกนอะไรต่างๆนานาเอาน้ำแดงเทราดหัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเฟี้ยงลงพื้นดังปักแล้วก็ ฟิสิกส์แรงกระแทกก็กระเด้งกระดอนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะไปโดนชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่านะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับแต่ก่อนหน้านี้ช่วงพุทธยามก็มีรายงานข่าวออกมาว่าคนเดียวกันเลยนะเนี่ยไปอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปข่าวนี้ต้องอ่านด้วยความระมัดระวังก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ อากาศมันอาจจะร้อนเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดีกันเลยทีเดียวแล้วผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้แต่ว่าไม่ใช่ผมทรงนี้นะครับท่านผู้ชมหมายถึงตัวผมเองนั้นอยู่ๆฟังข่าวขึ้นมาก็เกิดเสือกจะขำขึ้นมาก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ดราม่าของถวิลไพศาลนั้นก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนผู้รักประชาธิปไตยอะไรนั้นก็จงใจเย็นๆไว้นะอย่าเพิ่งต่อว่าอะไรกันให้มากนะเดี๋ยวมันจะดีไหมหรือมันจะไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้กระแสข่าวนี้ผมต้องชี้แจงแถลงเรียนบอกไว้ก่อนว่า ความเห็นจากคนส่วนที่ผมไปติดตามรับฟังมานะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่าในการที่เอาคนที่บอกว่าไม่เคยขึ้นม็อบเวทีกปปสนะครับท่านผู้ชมในขณะที่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้โดนขุดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมที่ไหนได้ก็เคียงข้างไอ้เทือกแล้วก็เดิน ร่วมกับกปปสแล้วก็บอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีนะเนี่ยมีหน้าให้สัมภาษณ์กับมติชนอีกนะไม่เคยร่วมกับกปปส1กปปส 10,000% นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายโดนขุดไม่หยุดยั้งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชม ติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบางคนก็สงสัยเฮ้ยมันส่งมาเป็นสายสืบหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมหรือจะเกี่ยวนั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยอนุทินหวานจ่อยไม่ทิ้งรัฐบาลแน่เผยตูฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่ใช่เผยประยุทธ์บอกให้ช่วยแต่ไม่ชัดว่าให้ช่วยเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยฝนตกแล้วเดี๋ยวฟ้าก็ใสส่วนประยุทธ์เมื่อไหร่จะใสหัวไปไม่มีนะโดยฝนตกแล้วเดี๋ยวฟ้าก็ใสเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ควงอนุทินแถลงยันพรรคร่วมจับมือกันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องชี้แจงก่อนโดยความเป็นปกติของมนุษย์นั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมีเรื่องที่ปกตินั้นไม่ได้มีรอยร้าวหรือว่ารอยร้าวต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมบ้านเราถ้าเกิดแบบนี้นะเนี่ยคงจะไม่ต้องออกมาชี้แจงอะไรหรอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมันมีอะไรในกอไผ่มีความขัดแย้งอะไรกันนะเนี่ยมันก็อาจจะต้องออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการสยบรอยร้าวในขณะที่ข้างในนั้นอาจจะเละไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงแบบนี้ก็ไม่ไหวด้านในโบตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายหัวกระบาลไปไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นเนี่ยโอ้ เก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้สมัครสสที่ไม่มีคนเลือกสอบตกแต่ว่าได้ไปยิ่งใหญ่ในทำเนียบนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรตอนนี้ดูเหมือนว่าบุคคลข้างกายของประยุทธ์ของผมนั้นจะมีไอ้โบ้อยู่แล้วก็ธนกรนะครับท่านผู้ชมบางบุญคงชนะหรือมันจะแพ้นะก็ช่างมันไปก่อนก็อีกหลายหลายคนนะครับท่านผู้ชมแต่ส่วนมากนั้นจะเป็นพวกตกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเกรดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองออกไปต่อไปเพราะถ้าเกิดสมมติไอ้โบ้นี้ไปลงสสแบบ ไม่ใช่ปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมต้อง list ไว้เลยว่าน่าจะไม่มีคนเลือกนะเนี่ยเลือกไม่อยู่แล้วผมก็จะต้องไปเลือกด้วยนะคนหนึ่งถ้าเกิดแลมโบ้ลงนะแต่ก็เลือกที่จะไม่กานะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหากใครที่กำลังคิดถึงค่าเหยียบแผ่นดินนะครับท่านผู้ชมของชาวต่างชาติเข้าไทย300 บาทนี้อันนี้ก็แจ้งเข้ามาวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานครับท่านโดยข่าวสดนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีท่องเที่ยวยันเก็บแน่ค่าเหยียบแผ่นดินต่างชาติเข้าไทย300 บาทนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดตีเป็น US ดอลลาร์นั้นก็ประมาณ10 เหรียญก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวนี้ต่างชาติเข้าไทย300 บาทชี้เพื่อนำเงินมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและดูแลสวัสดิการนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมก็วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งครับท่านต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยอึ้งเป็นอะไรไม่รู้อ๋อไอ้ที่ไปยืนปล่อยงูกลางไงนั้นนะครับท่านผู้ชมกลางเซ็นทรัลเวิลด์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะไรต่างๆนานานี้แล้วก็ไปเขวี้ยงขวดอะไรในห้างสรรพสินค้านั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรในขณะที่ชาวต่างชาติมาประเทศไทยก็ได้ไปเห็นที่สุวรรณภูมิก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ก่อนที่ไอ้ชายคนนี้ที่มันชื่อเคอะไรเนี่ยจะไปพารากอนชาวต่างชาติก็ถามเขาเป็นอะไรประมาณนี้ไอ้คนที่โดนถามก็ตอบไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าก็ยังงงกันอยู่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอันนี้ผวาชายข้างเทน้ำแดงแล้วก็ชูพระบรมฉายาลักษณ์กลางพารากอนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไงหลังจากนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมวันนี้ถ้าเกิดมาช้าขออภัยเพราะเมื่อวานนั้นคลิปติดเหลืองครับท่านวันนี้ไม่รู้จะติดอีกหรือเปล่าจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม